สบายด
ดี
สีบายดีพี่น้องเนาะท่านผู้ชมทุกทุกท่านเอ่อมื้อนี้พบกับบ่าวเสาพี่น้องเนาะบ่าวเสาลูกข้าวเหนียวเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่าวเสาบ่ได้มาคนเดียวอีกแล้วพี่น้องเนาะบ่าวเสามากับ พ่อใหญ่โพคนเลี้ยงหลานพี่น้อง
โอ้สวัสดี
<laughs> เออโอ้พ่อใหญ่โพคนเลี้ยงหลานมื้อนี้เพิ่นเอ่อมากินอันน่ะสิมากินอันซาซิมิน้ำจืดพี่น้องเนาะ
อืม อืมมาแต่เลี้ยงงัวดอกมาแว
เออซาซิมิน้ำจืดอืมโอ้เจ้าไปเลี้ยงงัวมาบ่เดี๋ยวนี้
เออเขาก็มาแต่เลี้ยงงัว
โอ
มาแวมาพ้อพอดีจังวะ
้ บ่พอดีได้จังหวะเขาพอดีเนาะ
อืม เออเออแม่น
เออเอา
เกิดได้จะมาก็บ่เคยได้กินดอก
นี่ บ่
แต่ว่า
เออ
สิมาลองกินน้ำเพิ่นนี่ละ
บ่เจ้าเคยกินอยู่บ่
ก็บ่เคยแล้วเนาะ
ห่วย
มันเป็น
มันตัวนี้มันอันนั้นได้ตัวนี้มัน
จักมันเป็นหยังดอก
กินแล้วโอ้กินแบบน้ำตาออกเลย
แนวนั้นบ่โอ้ย
อุ้ยเจ้าเคยกินบ่เจียวนี่นี่เขียวๆนี่
ก็บ่ บ่เคยแล้วจังว่าสิมาลองเบิ่งเออ
<laughs> เอาปรุงไหม เจ้าปรุงเป็นอยู่บ่
พวก ก็ปรุงบ่เป็นแล้วเนาะ
บ่เป็นบ่
ก็ยังว่าบ่เคยกินเนาะ
โอ้อะมาสิ
<laughs>
สิปรุงแจ่วให้นี่
ก็ได้ยังมาก็เคยแต่
ปรุงแจ่วแจ่วนี่ก็บ่มีหยังเนาะนี่อันนี้ก็คือนี่แหละนี่ นี่
กับ
วาซามิเนาะนี่แจ่ววาซามิหรือวาซาซิมิวาซาบิ
เออ มันเป็นรสชาติแนวใดบุนี่
อ่าวาซามิซาซิมิน้ำจืดพี่น้องนี่
เกิดได้ยังมาก็เคยกินเคยกินแต่แจ่วน้ำแจ่วปลาแดกน้ำปลาเนาะ
ขายออกเลยนี่อืม นี่ บีบใส่นี่ พี่น้องมักมักมักหลายใช้หลายมักหน่อยใช้หน่อยนี่
อืม
นี่ นี่ จวดลงไปอุ้ยนี่
ปลา
นี่
โอ้
อืมเอาอันนี้ใช่เจ้า
อันนี้ใส่บ่
เออ
โอ้
อันนี้ซอสนี่น้ำซอสเออน้ำซอสใส่
ใส่หลายบ่
ใส่ใส่รส
พอบ่เนี่ย
ใส่อีก อืมโอ้ เบิ่งคนสิไหายมือนี้
<laughs>
<laughs> เบิ่งคนที่น้ำตาออกแล้วนี่
พอบ่
ใส่อีกใส่อีกจังหน่อย เออเอาพอก่อน
อืม
อืม
โอ้
นี่ นี่บวงตีตีให้มันแตกก่อนหน่อย เอานอกก็ได้ปาไปนอกก็ได้เออ
อืม
อืม อืม ผักกับก็นี่แหละหมักแตง คือเก่าหมักแตงคือเก่า หมักแตงแล้วก็หมักตัวผู้นี่
อันนี้เด้
ผักหยังจะเอามาครับ
ผักอีเลิศบ้านเฮานี่ได้บ่
นี่ผักอีเลิศบ่บ้านเฮาบ่ โอ้เจ้ากินกับผักอีเลิศนำบ่
อืมมักผัก
ได้คือกันบ่
มักผักอีเลิศ
โอ้
ลองเบิ่งแต่ว่ามันเข้ากัน
อืมอ้าวอ้าวอ้าว โอ้คุณตัวรวยโอ้ขักเขียวลืมๆได้เนี่ย
อืม
เอาเอาเอา นี่
เออ
ไม่ขีบทูเจ้านี่
ปัดโตขี้เป็นบ่น้อเนี่ย เกิดมาก็บ่เคยกินจักเทื่อ
สิให้พ่อใหญ่โพลองเบิ่งเด้อให้พ่อใหญ่โพลองเบิ่งซะก่อน <laughs> จะปากเลยเนาะ <laughs> เฮ้ยเอาเอาเห็นแล้วเอาเลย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 
อ่ะลองเลย ลองเลยเนาะ เบิ่งเกิดได้ยามมาบ่
นี่เอา คีบอืม
ก็บ่เคยกินจักเทื่อคีบไม้ก็บ่เป็นซ้ำดอก
คีบเลยใส่รถ เอารถเอารถ
เคยใช้แต่มือ
บ่
อืม
มือล้วนๆเลย
มือล้วน
เขาก็จะใช้คีบทูมือนี่
ๆว่าซั่นล่ะ
เออเอาลองเบิ่งพ่อใหญ่โพเฮ็ด
ลองเบิ่งดู
เป็นไง
อืมแซ่บเลยแหละเนาะ
ห่วยคือบ่มีน้ำตาลหูน้ำตายังออกมาเป็นอะไร บ่แม่นถือของปลอมแท้หรอบ่ล่ะ
สงสัย <laughs> ของปลอมแล้วซะ
ฮะ เนี่ยดังอยู่บ่
บ่
บ่แย่
อืม
ห่วย
แซ่บเด้อ
นั่นบอกขอชีพมันก็น้อยซะ
อืมเอาหมดดู
โอ้คือว่าได้ฉันเนาะบัดนี้ตัวข่อยบ่จักนี่
อืม <laughs> บ้า
<laughs> อย่าบ่ตัวข่อยใดเอาคำใหญ่ๆลองเบิ่งโดดเนาะ เห็นแต่เพิ่นกินโอ้คือสิเป็นตะคักตะแน่แท้ซั่นดอก เบิ่งลองกินมึงจักบาท ตัวรวยคำบักใหญ่นี่
อืม อืมเป็นจังได๋ล่ะ
เจ้าตัว
<laughs> ข้อยกินคือบ่เป็นหยังซั่นดอก <laughs> หรือว่าข้อยจำบ่หลายบ่ เราบ่ก็น่าซั่นนะ
หาได้หมดสวดแห้งปานใด
อืม
ไปยังได้อยู่
เอาแต่ว่าข้อยก็ได้หยังมาข้อยก็บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อเนาะ
แม่นบ่เอาซะอีกเนาะ
เจ้า เจ้าผู้เจ้าเคยเฮ็ดแม่นบ่
ไปอยู่
แล้ววิธีเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดกินเนี่ย เป็นเฮ็ดวิเฮ็ดแบบใด
เอาที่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 โอ้ เอามันเอาน้ำตาแตกจักบาทนึง
เทื่อมีผู้อยากนำก็ลองบอกวิธีเฮ็ด
โอ้ได้ปลามากก็บ่ยากดอกได้ปลาที่เป็นปลาเก็ดหรือปลานังก็ได้ปลาน้ำคลองน้ำจืดเฮาก็ได้
อืม
คันบ่มีอันปลาแซลมอนก็ได้
อืม
ให้กินได้ มาแล้ว
อันนี้ปลาอันนี้ปลาแซลมอนบ่
อันนี้แซลมอนน้ำจืด
เออ
ปลานิลเท่านั้น
อืม ปลาน้ำคลองใช่ได้บ่ ปลาน้ำคลอง
น้ำคลองก็ได้ ปลาเครื่องปลา อัน อย่างปลาอิหยังก็ได้ปลาเพียปลาหยังก็ได้เบิด นี่
เออ
มาแปรรูปเฮ็ดกินนี่นี่
แล้วอันนี้
เบิ่ง
อันนี้เด้อ อันนี้หาซื้อได้อยู่ไส
นี่บ่มีร้านทั่วไปดอกอันนี้ขายได้ทั่วไป
ร้าน
อยู่ไสก็มี
ร้าน ร้านค้าร้านขายเนาะ
อืมร้านค้าร้านขายมีทั่วไป
มาผสมกับนี่เนาะ
แมนเอากิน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 
ซอสเบกกี้
นี่มามา
อ๋อ
ลงมือลงมือ โอ้ ตรวจอยู่บางหันหักบ่ตรวจแห้งมาได้ กันบ่ตรวจแห้งบ่นี้ก็สิเอาอัน เอาเป็นตอนโคโลใส่บุจักบาทตรงนั้น โอ้ยคุณเข้มข้นขนาดบัดนี้
โอ้ตอนทำอิฐก็กินกับบ่ต้นแห้งบ่ได้
เคี้ยวลืมๆได้มันหึ
บ่ต้นแห้งบ่ได้ก็กินทำอิฐ
บ่
บัดตอนเทื่อที่สองนี่ ตวดขึ้นดังว่ะ
อืม
แต่ก็แซ่บของเขาอยู่เด้อล่ะ
อืม
อืม
โอ้โต อืม
เออลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยไผบ่เคยกิน
อืม
ผักอีเลิศบ้านเฮานี่
กินบ่ก
แซ่บ อืม
อืม เออ
โอ้โห โอ้ คือดังคือบัดน่ะ
โอ้ยจะเป็นอันนั้นไหม น้ำคุณทองก็มีเลย
โอ้
อืม
หรือว่าเฮา
เป็นจังได
หรือว่าเฮาใส่นี่หลายโพดบ่เนี่ย
อันนี้นี่ เจ้ามักกินแบบแห้งๆเจ้าก็ใช้หลาย
เออ
อืมเจ้าบ่ใจแห้งเจ้าบ่ใจหลายเจ้าก็มันก็บ่ออกกินแห้ง
อืมแต่เฮาใส่หลายมันก็สิตวดขึ้นดังเนาะขึ้น
ตวดแห้งน้ำตาย่อยพอแล้ว
ขึ้นดัง ขึ้นดังกระทู
นะเอาหนังพื้นท้องมัน
บ่ได้บ่เคยกินก็ใส่น้อยๆเอา
เออหนังพื้นท้องมันบัดนี้อ่ะ
อืม
เอากินต่อ
เด้อ
โอ้คักเลยมันบ่บัดนี้ฮูฮูรสชาติเลยบ่บัดนี้
อืมครับ <laughs> โอ้แล้ว
โอ้ยับเข้ามาอีกนาทีแล้วมันออกนอกๆในจังหน่อยแต่ยับเข้ามาอีกนะอืม
ผู้วิธี ผู้วิธีกินแล้ว
เออโอ้ เป็นไงพวกคนเลี้ยงหลานมื้อนี้เพิ่น จัด ซาซิมิน้ำจืด
อืม โอ้คัน
บ่มีคำใดว่าสิบ่ตรวจเลย
มัน คันมันตวดแห้งเฮาก็ใส่น้อยเนาะ
อืมอืม
อันนี้ใส่น้อยๆโอ้
อืม อืม
เออพอดี
อืม
แต่ถ้ามักนัวเฮาก็ใส่เอาเลยซอสใส่หลายๆเนาะซอสกับน้ำปลาเนาะ
อืม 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 โอ้
อืม
เป็นภาพแบบขาวๆตกหลวกใช่ไหม โอ้จะมันโตะกับที่เลื่อนเลื่อนโตะตรงไหนกัน
อืม
อืม อืม
อืม โอ้คักๆ
กินนี่ผัก อืม
เออ
กินกินกิน
ปลาสดๆเนาะ
อืม
เฮามาเฮ็ด
อืม
เหมาะ อ๋อกับผักอีเลิศบ้านเฮานี่
อืมเอาเอาเอากินกิน
คักกว่าหยัง
อืม นี่ นี่ อยู่คมมันนี่ดินี่นี่เห็นบ่มันเรือนเลยกลมโต๊ะนี่เห็นบ่
อืม บ่ แบ่งมาดู
โต๊ะมันบ่บ่แข็งแรงปานใด โต๊ะบ่แข็งแรง
อืมอืม
อืม
อืม
อืม อืม
อันนี้คือเอิ้นหยังเนี่ย
อืม
ก็เอิ้นหยัง
อืม
ปลาจิ้มหยัง
นี่บ่
เออ
ก็
เมนูมันก็เอิ้นหยัง
เขาก็เอิ้น หยังคันทั้งเพิ่นเอิ้นกับของตีแน่เพิ่นก็เอิ้น หยังแซลมอน ซาซิมิแซลมอน
อืม
อันนี้เฮาก็ซาซิมิ แซลมอนน้ำจืด
บ้านเมืองเฮาเนาะ
บ้านเฮา
อืม
มันบ่มีน้ำเค็มเด้บ้านเฮาได้มีแต่น้ำจืดเด้
อืมคัน คันทางฝั่งซ้ายเออฝั่งขวาบ่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหยังก็
อ่ะ อืม อืม อืม
ซามิน้ำจืด
อืม
บ้านเฮา
อืม
สปสสปปลาวเฮา
อ๋อบ่มีแล้วบ่มีอ่ะ อ่ะเนาะ
โอ้ปลานี่ดิบๆเลยเนาะ
ดิบๆนะกินดิบๆนะ เดี๋ยวไปกินจุกแล้วมันบ่แซ่บ หักลวกก็ได้อยู่ดอกมันหักบ่คัก
บ่
มันมันฉีดมันบ่บ่แซ่บเพราะว่าแจ่วนี่เพิ่นแต่งมาให้แบบกินกับ
กินดิบเนาะ
แซลมอนเด้กินดิบเด้
ก็คักอยู่แล้วล่ะข้อยเกิดได้มาก็บ่บ่ค่อยมักกินดิบมาลองเบิ่งซื่อๆนี่
อืม
ก็ติดใจแล้วน่ะ
คักบ่บัดนี้
คักแล้ว อืม เออคมอารมณ์ ขึ้น
เจ้าคือบ่ตรวจ หรือเจ้าเก็บอาการได้ดีบ่
เก็บอาการแล้วก่อน
คุณพ่อเก็บอาการนะท่าน
<laughs> ประสบการณ์หลาย ประสบการณ์หลาย
โอ้
อืม อืม
โอ้ นางเพื่อนท้องครับ
อืม
กินเอาครับเลย นางเพื่อนท้องมันสิออกมันๆจังหน่อยนะ
แม่นบ่
อืม
แต่ข้อยบ่มักนี่สิสดๆ
อืม อืมเอาเอาเลย อืมอืมอืม กุ้มหน้าโต๊ะแล้ว หน้าโต๊ะอืม อืม
อืม เพราะ เพราะเรือบ้านเฮาเหลือคัก
ครับบ่
อืม
อืมคือคักก็กิน
กินกับบักแตงนี่คัก
โอ้ จวดจวดตุกำเจ้าคือบ่จวดอ่ะ
ข้อยเก็บอาการ
เป็นอะไร โอ้
เบิ่งสิลองเบิ่งอันนี้ดูเป็นได <laughs> หมากยังเนี่ย ตัวผู้
อืม
ลองมาดูเป็นไง บ่ค่อยถนัดปานใดอัน
อ่า
ไม้อันนี้บ่ค่อยถนัดปานใด ถนัด
ก็มือบ่เป็น
ถนัดแต่มือ
อืมเอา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 ตอนนั้นได้ก็เอานั่นนั่นซะเอาเลย
คันแม่นกินมือได้คือสิคัก
เอาเลย เอาละเอาละมือกัดมือนวมเลยนี่ โอ้ย คักคัก
ปลาเนื้อเนี่ย
อืม อืม อืม
ปลาสดๆมันอ่อนเด้เนาะ
อืมอืม สดใหม่ๆเนอะ
ปลาสดแต่มันเนื้อมัน
อืม
อ่อน ดึกๆดึกๆอยู่เฮากินมันสิแซ่บ
เออเจ้าวิธีกิน เจ้าซอย ซอยเก็ดออกแล้วก็ซอย
อืม
กะเอาหนังกะเอาชิ้น กะ กะหนังมันออก
เอาแต่สันมันบ่บัดเนี่ย
ซอย ซอยบางๆเอาแต่ชั้นมันซอยบางๆแช่น้ำเกลือนะ
อืม
นำเขาจะลงไปแช่นะ
ต้องใส่น้ำเกลือ
แช่น้ำเกลือ
มันแก้แซ่บเพราะหยังบัด
ครับ ขาเชื้อเด้
โอ้
อืม
คือ กับบ่ให้มันคาวนำเนาะ
เหมือนมันข้าวขาเชื้อ
อืม
โอ้
คันมันคาวมันก็บ่แซ่บเนาะ
อืม
อืม
เอาไหม ก็กินแต่แนวแก้มละบัดนี้
อืม
<laughs> กินแต่ผักบัดนี้
คัน เฮาเฮ็ดจังซี่แล้วเฮากินกับเบียร์กับเหล้าก็ได้บ่
มา ได้คือกันนั่นแหละเว้ย
อ๋อ
จะเป็นของแก้มก็ได้อยู่นะ
ข้อยก็ว่าเด้อคันแก้มเบียร์แก้มเหล้าน่ะคือสิคัก
ได้เบิดแล้ว นั่น
อืม
เจ้าก็กินบ่
โอ้ยข้อยน่ะมักทั้งเบียร์
โอ้
<laughs>
อืม
คัน ได้อันนี้ไปแก้มเบียร์น่ะคือสิคักซั่นดอกคิดในใจ
น่ะ
แต่ว่าบ่ฮู้ ว่าเมนูอันนี้มันชื่อจั่งใดซั่นดอก
อืม
เฮ็ดบ่เป็น
เอาง่ายๆแหละง่ายๆนั่นนี่แหละ
อืม
แต่ว่าเคล็ดลับของมันบอนว่า เราต้องเอาเป็นเป็นปลาดิบ
ปลาดิบเนาะ
อืมปลาดิบได้
ปลาสดๆเนาะ
สดๆเดี๋ยวก็ต้องไหม้ปลา
ปลาที่เราเอามาแช่ไว้ก็เฮ็ดบ่ได้บ่
บ่ได้
เออ
มันแล้ว
โอ้
คือมันบ่สดจ้ะ
ที่เรา ปลาตายแล้วเรามาแช่ไว้แช่แข็งไว้นี่บ่มันบ่สดเนาะ
อืม
เฮ็ดได้แต่มันสิบ่แซ่บคือกันเนาะ
อืม ไม่ใช่
อืม
อืม
เราได้ปลาสดมาแล้ว ปลาคอนี่เฮ็ดได้บ่
หืม
ปลาคอบ้านเฮานี่
มา ไม่บ่
ฮะ
เราจะเจ้าไหม มันบ่ได้ติบ่เคยเคยกินอยู่เถอะแบบ
ปลาเพี้ยเนาะปลาเพี้ยเนาะ
<laughs> อืม
หรือปลานิลเนาะปลาเขาเลี้ยงเนาะ
ปลาเพี้ย ปลาเพี้ยปลาเกิ้งปลาจ่าง ปลานั่นนะ แต่จนหลายน้ำหานอาหารตามทางอาหารอาหารเพิ่นเพิ่นจะเอามักเอาจีนปลาเกิ้ง
เออ อืม ปลาเครื่องบ้านเฮาบ่อึดแล้ว
ลวกปลาเกิ้งจำแจ่ววาซาบิเพิ่นว่า
น้ำคลอง อืมน้ำคลองบ้านเฮาเนี่ย
อืม
มันเสือเฮาไปร้านอาหาร มันก็ เขาบ่เปิดจังซี่เนาะ
อืม
ไปเดึกแล้วเขาก็ปิด
อืม
เฮาได้ปลาเครื่องมา
อ่า
บ้านเฮาก็แคมของ แต่ปลาเครื่องมาเฮ็ดได้เนาะ
อืมได้แล้วคือกัน
บ่ต้องโซเก็ตปลาเครื่องเนาะบ่มีเกล็ด
อืม อืม อืม
เอาหลังท้องมันโอ้ คัก
ปลาเกิ้งเอาชีมันออกมาใส่รส
เฮ็ดดิบๆเลยบ่
ดิบๆเลยคือกัน
บ่ต้องลวกบ่ต้องสุกบ่ต้องต้ม
บ่ ปลาเกิ้งกันเป็นไหดวงนั่นนึง
เออ
แบบ น้ำร้อนๆจุ่มหืดเอา
อืม
จุ่มหืดก็
โอ้ย
อยู่ยังมากล้วยรส
มื้อหน้า หมู่มาหาสิได้ หาซื้อปลามาเฮ็ดสู่หมู่กินก่อนนะซะ
เออ
อืมแก้มแก้มเบียร์
ซื้อมาพี่ก็ได้ ซื้อมาพี่ก็ได้เด้อ
เออ <laughs> ก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
<laughs> เออเฮ็ดบ่เป็นมาพี่รถ
สิเฮ็ดบ่เป็นสิมาหาเจ้าแล้ว
เออมาหาข่อยรถ
อืม
อืมหิวมาโหลดปลาเครื่องเจ้านะ
อืม อืม ข่อยนี่หากเฮ็ดข่อยเฮ็ดบ่เป็นดอกนะ
เออ
โดยเฉพาะ
อืม
อันนี้ละ
อืม
อันนี้แหละโดยเฉพาะ ผสมบ่เป็น
อืมอืม
ปรุงบ่เป็นเนาะ บ่ฮู้
ไม่อยากดอก
บ่ฮู้ขนาดมัน
ไม่อยากดอกไก่รถ
กันส สลายประคนตัว
อืม
ออกคู่บ่
อืม
เอาตัง
ไก่รถ
เออสำเนียงพอดี
อืม ไม่จางแล้ว
สำเนียงพอดีเนาะ
จางแล้ว
เอาใส่ในหลอดนึงเนาะ
อืม
อันนี้ขวดนึงสำเนียง
อืมแล้วอีกอีก
พอดีเลย
มีเครื่องบดฮะ
อันนี้บ่
อืม
บ่แล้วนะ
อ่ะยังอยู่ อืม
ปลาเค็งบ้านเฮานี่เฮ็ดบ่ได้บ่ ปลาเค็ง
ได้คือกัน
โอ้ยังอยู่เด้อนี่พี่น้อง
ยังอยู่อืม
นึกว่าเบิด โอ้
อืมอยู่ลงอยู่ลงไม่หลายดอก
ผัดโอ้ โอ้โหจังซี่มื้อหน้าสิได้มาแวะดูๆเลยเนี่ย
อืม นั่น
อืม
ยามแล้วบาทนี่
งามแล้ว
<laughs>
เกิดได้จะมาก็บ่เคยกินจักเทื่อเนี่ยนะ
นี่เอาชดๆเลยข่อยจักบาทนี่
อืมบัดโธ่
ไม่ต้องเอาดอกนั่นเอาแบบขุ่นๆลงไปบ้างได้หัน
อืม
อืม
เคยติเคยกินแต่ต้มกับป่นนั่นแหละอยู่บ้านอยู่เฮือน เมียเฮ็ดให้กิน
อ่ะ
ต้มใส่น้ำผสมปลา ป่นซั่นแหละ อันนี้ดิบ จำแจ่วจังซี่บ่เคยเฮ็ดกิน
โต๊ะสันดิดๆอยู่ <laughs> โต๊ะนั้นสันดิดๆอยู่
<laughs> โอ้เอาใส่บ่น่ะ
อืม พอแล้ว
พอน้อง
อืมพอพอ
ลองมาดู
มัน เจ้าจีนแล้วคอยจีคอยตรวจอยู่ผู้เดียวเดี๋ยวนี้
โอ้นี่ก็คักเด้อผักอีเลิศ ผักอีเลิศ ผักนางเลิศ
เจ้าบ่ตรวจน้ำข่อย
อืม ข้อยน่ะมักแต่ซิดสันพู้น
อืม
อืม
เป็นไง
อืมคักเนาะ
ตรวจคือเก่า
อืมตัวคือเก่า
โอ้ ตรวจคือเห็นหน้าตาเฉยอยู่เว้ย
อืม อันปลา ปลาที่เฮามาเฮ็ดนี่ปลาหยังนี่มื้อนี้ ปลาหยังซั่นนี่
ปลานิ่นเท่านั้น
ปลานิลบ่เนี่ย
อืม
เออ ถ้าปลาปลาปลาน้ำคลองน้ำจืดเนาะ
ได้เบิด
ปลาแค่ปลาเคิงก็ได้บ่
ได้
โอ้ ปลาเคิงเจ้าว่าสิแซ่บกว่านี้เนาะ ปลาเคิงมัน
ปลาเครื่องปลาเครื่องแซ่บเลย
มีมันเด้
อืมปลาเครื่องครับ
อืมปลาเพียเด้ ปลาเพีย
แต่ก็ได้
อ่า สนั่นพี่น้อง
อืม
พี่น้องถ้า บ้านเฮาเนาะบ้านเมืองเฮา
อืม
อยู่ริมของได้ปลาเพียปลาว่าปลาแขปลาเครื่อง
อืม
กำเฮ็ดกินได้เนาะ
ได้
อืม อันเนี้ยเครื่องปรุงเพิ่น
อืม
หาซื้อได้ตามร้าน
อืม
ค้าทั่วไป ซอส ซอสหรือน้ำปลาก็ได้บ่
มันปลาบ่ได้
น้ำปลาบ่ได้เนาะ
ต้องเอาซอส
เอาซอส
เออ
อืม
ซอส
ซอสคุกกี้
แม็กกี้
หรือ ยี่ห้อหยังก็ได้เนาะว่าแต่เป็นซอส ผสมกับ
อืม
อันเนี้ย
อืม
หยอดลงไป บ่หลายครึ่งหนึ่ง
อืม
พอประมาณ
อืมเอาเอาเด้อ
แล้วก็ ซิดซอสใส่
อืม
คนๆๆเข้ากัน
อืม
ลองเบิ่ง อาจสิดีก็ แจ่ว
เจียวสม
แจ่วปลาแดกแจ่วข้าวคั่วบ้านเฮาบ่จักเนาะ
เอ่อซีฟู้ดหยังก็ได้ อืม เจียวไปแล้วก็ได้เบิดกินได้เบิด
อืม ได้เบิด
อืม
บะข้อยบ่เคยกินก็ว่าคักเด้อ
บ่
อืม
อืม
เป็นอะไรมาก็เฮาก็เคยกินนี่แหละวะ
อืม อืมนั่นนี่แหละ
อืมของไผเหรอ
อืม
คงสิเป็นของ ญี่ปุ่นพุ่นแหละเนาะ
อืม
เออ
อืม กินไปกินมาหอบตวด
อืม
<laughs> โอ้
ผักมีผักอีเลิศมีแตง ผักบุ้ง ผักบุ้ง กินกับแซ่บ
ผักก็กินได้นี่ผักหยังก็กินได้
แต่มื้อนี้ เฮากินกับผักอีเลิศ ครับ
อืม
กับผักผัก ถั่วพูนี่ก็คัก
อืม
ลองลองมาก่อน
อืม
อืม เข้ากันดิอะไร
อืม เอาบ่
เข้ากัน
อืม
เข้าท่า
อืม อืม
อืม
อืมอืม โอ้คักฮะ อืม อืม
มื้อหน้าถ้าได้
โอ้
มื้อหน้าถ้าใส่เปียก ได้สิได้ปลาก็สิมาหาอีกก่อนนะ
น่ะเจ้าใจเพียบบ่
ว่าซั่น
ใจเพียคือของบ่
แม่น
โอ้
ก็ได้อยู่ได้ปลาปลา อันน่ะ
เจ้าลงท่าใด
ถ้า ผู้ล้านบ้านน้องนายูงนี่ล่ะ
โอ้ เนี่ยได้ปลากันหิวมาโลดเด้อ
ก็บ่ฮู้ว่า
มันสิแซ่บบ่
ผู้เฮ็ดเป็นเนาะเออบ่ฮู้ว่าสิแซ่บเฮ็ดจังซี่เนาะเกิดก็
อืม มีแต่เฮ็ดแต่ต้มแต่ก้อย
แต่ได้แต่มาก็บ่เคยกินดิบเนาะ เคยแต่ เคยแต่ลาบ แต่แกงกิน
อืม อืม
เออ
ไปดู ยามได้บัดนี้มันบ่
อืม
อืม
โอ้คักเลย
อืม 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 โอ้ นี่เอาหลายๆโลด จำได้หลายๆโลดอืม
มื้อหน้าได้ปลาสิมาแวะก่อน
อืม
ร้อยเมียมาก่อน
น่ะ มีได้เมียอยู่
อืม
หมวกแตกออกเลยบัดนี้
คันเป็นหวัดเนี่ยสิเซาเด้อเนี่ย
ห่วย
ให้กินเนี่ย <laughs> เป็นหวัดเนี่ยใส่นี่ใส่นี่หลายๆเนาะ
อืม
จี๊ดขึ้นหู
ก็เอาหู
ขึ้นดัง
บ่
อืม
เอากิน คักปานยังบัดนี้
อืม
เอา คักล่ะ เอา เอาเรื่องเนาะ
อืมเรื่อง
คักคักอืม
ขนาดข่อยบ่เคยกินดิบ
โอ้คักหลายมัน
ข่อยกินได้ส่ำนี้ก็ถือว่า แซ่บแล้ว
บ่
คันบ่แซ่บกินบ่ได้หลายปานนี้ซ้ำ
โอ้
บ่มักดิบเลย
ปกติเจ้ากินบ่ได้กินดิบเนาะ
บ่บ่
แต่ว่าเป็นเทื่อทำกินเลยบ่นี่
ทำอิดอืม
โอ้อืมโอ้คัก
ก้อยกุ้งก้อย
อืม
ปลาก็ต้องไปขัวก่อนจึงกิน
โอ้ก้อยก้อยก้อยแล้วแล้วยังไปคั่วอีกเรื่องนึงให้มันสุกยังมากิน
จังกล้ากิน
โอ้ แต่ว่าโอ้สุดยอดอันนี้ซาซิมิน้ำจืดพี่น้องโอ้คักหลายบ่เลย
แต่อันนี้จะว่าดิบเนาะ
นั่นดิบสดๆแล้วนี่นะ
กินลองเบิ่งโอ้โหคัก
นี่
เด้อ
เห็นบ่นี่ซอยออกมาใหม่ๆนี่ แช่น้ำเกลือโอ้ยเห็นบ่หาหาหันตะลองตะแลงอยู่หมดนี่ขาวจนพอนี่
แม่น
เอ้ยขาเชื้อเรียบร้อย น้ำน้ำเกลือ
เฮาบ่ได้คั่นบักนาวบ่
บ่
ล้างแล้วซอยมาเลยเนาะ
แช่ได้น้ำเกลือแล้วมันน่ะก็ออกมา
โอ้
กินได้ เนี่ย
คันบ่ใส่ล้างน้ำเกลือนี่มันสิคาวบ่
เออมันก็สิบ่อยากคักปานใด
อืม
อืม
อ่า
อืมเอ้าจังเมื่อนั้น
อืม
บ่แล้วจะเฮ็ดกินไหม
อ่า
เออเอ้า
มื้อหน้า
กินกินรสครับนี่เออ
มื้อหน้าโอกาสหน้าจะมาพบกันใหม่
เออ
เพิ่นสิมีหนัง
โอ้
มีหยังมานำเสนอ
นั่น
ได้โปรดติดตามเพิ่น
นั่นเออ
อืม กดติดตามบ่
เออกดติดตามได้เว้ย
กดติดตามเนาะ
เออ
ถ้าจะ เบิ่งแนวแปลกๆแนวแซ่บๆ
เบิ่งคลิปใหม่
แนวนัวๆแนวคลิปใหม่ๆเนาะ
เออ
ที่ท่านบ่เคยเห็น
อืม
บ่เคย
ของบ่าวเช้านี่เฮ็ดมาเรื่อยๆนี่
เอาบ่เสา
มื้อนี้โอ้เพิ่นเพิ่นใหญ่โพมาแม่นทันอิดนี่
กดติดตาม
ก็กินทันอิด
ถ้ามีหยังเพิ่นเฮ็ดคลิปออกมาใหม่ๆถ้าเฮากดติดตามแล้ว
เออ
เวลาเพิ่นเฮ็ดออกมาใหม่ๆมันสิ
กดกระดิ่งนำ
มันสิแจ้งมานำตา
เอออย่าลืมกดกระดิ่ง
อืมมันสิแจ้งมานำตา
กดไลค์กดแชร์พี่น้องเอาคือเก่าคือเดิมน้อง
แซ่บไปหลายโอ้จังมื้อเนี่ย
โอ้ฮะครับบ่
อืมคักๆๆ
นานโอ้โธ่
อืม
เจ้า
อ่า
อ่ะบัดนี้
มื้อนี้
นั่นเลย พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
คลิปหน้า
เออแต่ว่าคลิปนี้โอ้คักหลายมื้อนี้เนาะแต่ว่าก็ยังยังอยู่หลายเติบอยู่แต่ว่าเฮาอยากนำเสนอบางส่วนให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะแนะนำวิธีการอยู่การกินเนาะอันนี้คือเฮาบ่ได้มี เอ่อแซลมอนของแท้เนาะอันนี้คือแซลมอนน้ำจืดเนาะซาซิมิน้ำจืดกินได้แปรรูปมากินได้พี่น้องเนาะเออตามที่เฮาหาได้ คักคือกันเนาะแต่หลักการอนามัยก็ให้มันค่อนข้างที่สะอาดเนาะเออแล้วแต่วิธีการไปของเราเนาะพี่น้องเอออันนี้ก็ผู้บ่กินผู้บ่กินดิบสดๆก็สามารถไป ลวกได้จักหน่อยก็ได้แต่บ่บ่ให้มันลวกแท้ก็ลวกทุกมันมันจะเปื่อยสิมันมันสิแล้วเจ้าสิคีบบ่ได้มันสิบ่ได้
ลวกที่น้อยมันก็ตายแล้วเสือเสือพยาธิแล้วอืม
นะ อ่าเนาะอ่า
จะลองเอามื้อนี้
เจ้าอ้าวพบกันไว้คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวเสาเนาะลูกข้าวเหนียวพร้อมด้วยพ่อใหญ่โพคนเลี้ยงหลานขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้
อ่า
สำบายด
ดีครับ
ี
อืม